ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่ เก้าสิบสอง ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
เวลาผ่านไปอชาตศัตรูเจริญวัยอยู่ในวัยฉกรรจ์พระเทวทัตซึ่งบังเกิดความริษยาในลาภสักการะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเหล่าภิกษุสาวกดำริจะหาผู้ที่สามารถทำให้ตนบังเกิดลาภสักการะเช่นนั้นบ้าง จึงคิดไปว่าอชาตศัตรูนั้นพอจะเป็นที่พึ่งได้ เพราะยังเป็นเด็กหนุ่มที่เป็นคนใจร้อนไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีพระเทวทัตจึงแสดงฤทธิ์ของตนให้อชาตศัตรูได้เห็นเป็นประจักษ์อชาตศัตรูหลงเชื่อในคำลวงนี้ยินยอมบำรุงในพระเทวทัต เมื่อแผนการแรกดำเนินการสำเร็จแล้วดังประสงค์แล้ว พระเทวทัตบังเกิดความคิดต่อไปว่า จะ ตั้งตนเป็นพระพุทธเจ้าเสียเองเลย จึงเข้าไปหาอชาตศัตรูพลางยุยงให้ปลงพระชนพระราชบิดา จากนั้นก็ตั้งตนเป็นกษัตริย์ ส่วนตนเองก็จะดำเนินการปลงพระชนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วตั้งตนขึ้นเป็นพระพุทธเจ้าเช่นกัน ในการนั้นอชาตศัตรูหลงเชื่อในคำยุยงของพระเทวทัต โดยในวันหนึ่งอชาตศัตรูได้พกอาวุธซ่อนไว้ในฉลองพระองค์หรือเสื้อแล้วเข้าเฝ้าพระราชบิดายังตำหนักชั้นในเหล่ามหาดเล็กเห็นกริยาพิรุธ จึงได้ใช้พระราชอำนาจของพระราชาดำเนินการตรวจค้นพระวรกาย ทำให้พบอาวุธที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้อยู่จึงยึดอาวุธ ไว้พร้อมทั้งพาไปเฝ้าพระเจ้าพิมพิสาร แล้วกลับทูลความที่ดำเนินมาให้ทรงทราบ เมื่อพระราชบิดาสอบถามอชาตศัตรูจึงทูลตอบว่าเพราะตนเองต้องการที่จะขึ้นครองราชสมบัติด้วยเหตุนี้พระเจ้าพิมพิสารทรงยินยอมสละราชสมบัติให้แก่ราชโอรสอชาตศัตรูดีใจมากจึงรีบกลับไปบอกความนี้ด้วยความยินดีแก่พระเทวทัต พระเทวทัตจึงกล่าวขึ้นมาว่า เพราะเหตุใดจึงไม่ปลงพระชนพระราชาเสียในโอกาสนี้ เมื่อได้รับฟังคำตำหนิในเรื่องนี้แล้ว อชาตศัตรูจึงใช้พระราชอำนาจที่มีแล้ว จึงสั่งให้นำพระราชบิดาไปจำขังไว้ โดย คิดที่จะใช้การทรมานด้วยการให้อดพระกรยาหาร จนสิ้นพระชนชีพไปเองโดยสั่งห้ามโดยเด็ดขาดว่าห้ามไม่ให้ผู้ใดไปเข้าเฝ้าโดยเด็ดขาดเว้นแต่พระราชมารดาพระองค์เดียว โดยในระยะแรกที่พระนางโกศลเทวีเข้าไปเฝ้าพระนางจะนำพระกระยาหารไปให้พระเจ้าพิมพิสารเสวยทุกคราจนต่อมาอชาตศัตรูทราบเข้าจึงสั่งห้ามพระนางจึงต้องซ่อนพระกระยาหารไว้ในพระเมาลีหรือมวยผมบ้าง ในฉลองพระบาทหรือรองเท้าบ้างของพระนางบ้าง แต่ไม่นานอชาตศัตรูรู้เข้าก็สั่งห้ามอีก ในที่สุดพระนางก็ทรงบดอาหารให้ละเอียด แล้วนำมาทาจน ทั่วพระวรกายของพระนางแล้วทรงฉลองพระองค์คลุมเสด็จไปเข้าเฝ้าพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารจึงใช้พระชิวหาหรือลิ้นเลียพระกระยาหารจากพระวรกายของพระนาง ทำให้ในท้ายที่สุดจึงยังสามารถดำรงพรชนอยู่ได้ ฝ่ายอชาตศัตรูเกิดความสงสัยว่าเหตุใดเป็นเวลานานแล้วพระราชบิดาจึงยังไม่สวรรคต พอส่งคนไปตรวจสอบอย่างละเอียดจึงได้พบกับความจริงเข้า จึงได้สั่งไม่ให้พระราชมารดาเข้าเฝ้ากับพระราชบิดาอีกต่อไปฝ่ายพระเจ้าพิมพิสารเมื่อไม่ได้เสวยพระกระยาหารใดๆอีก ก็ทรงเดินจงกรมเสวยสุขอันประกอบ มรรคผลตามในแห่งคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องด้วยพระองค์เองได้บรรลุโสดาบันแล้วจึงทรงดำรงอยู่พระวรกายกลับเปล่งปลั่งยิ่งขึ้น เมื่ออชาตศัตรูรู้ว่าพระราชบิดายังทรงพระชนชีพอยู่อีก จึงสั่งให้กันบกหรือช่างตัดผมใช้มีดที่คมกริบเฉือนหนังพื้นพระบาท แล้วให้เอาเกลือทาเพื่อที่จะไม่ให้พระองค์เสด็จดำเนินจงกรมได้อีกต่อไปพระเจ้าพิมพิสารทราบความต้องการของโอรสจากคำกราบทูลของกันบกก็ทรงยินยอมให้กันบกกระทำการตามที่ได้รับคำสั่งมาแต่โดยดี ต่อมาเมื่อเกิดเวทนาหรือความทุกข์ ทรมาน อย่างแรงกล้าพระองค์ทรงข่มเวทนานั้นด้วยการเจริญพุทธานุสติหรือการตามระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ จากนั้นพระเจ้าพิมพิสารก็ทนอยู่ในความทรมานนั้นได้ไม่นาน พระเจ้าพิมพิสารก็เสด็จสวรรคตไปบังเกิดยังสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เป็นยักษ์ตนหนึ่งผู้เป็นสหายของท้าวเวสสวรรณผู้มีนามว่าชนะวัสภะที่มีความหมายว่าผู้ที่เจริญที่สุดในหมู่ชน ในวันเดียวกันกับที่พระเจ้าพิมพิสารเสด็จสวรรคตโอรสของอชาตศัตรูก็ได้ประสูติเหล่าอำมาตย์เข้าไปแจ้งเรื่องการประสูติของโอรสก่อนอชาตศัตรูทราบ เรื่องแล้วก็บังเกิดความรักต่อโอรสเป็นอันมาก จึงคิดได้ขึ้นมาว่าพระราชบิดาก็คงจะมีความรักความรู้สึกต่อตนเช่นเดียวกัน จึงได้สั่งให้คนไปปลดปล่อยพระราชบิดาให้ออกมาจากที่คุมขัง